สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเน็ต 10 เมกแล้วก็เน็ต 4 เมกนะครับของ AIS True Move แล้วก็ dtac นะครับ คือว่าตอนนี้นะครับเน็ต 10 เมกของทุกค่ายเลยนะครับ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ส่วนเน็ต 4 เมกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 150 บาทนะครับ อันนี้ทุกค่ายจะไม่รวมค่าโทรฟรี อันนี้เฉพาะเน็ตอย่างเดียวนะครับ คือราคาเนี้ยจะสมัครได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับผม เพื่อนๆก็ไปรีบสมัครนะครับผม เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นเน็ต 10 เมกของ AIS นะครับผม เน็ต 10 เมกของ AIS เนี่ย เลขที่สมัครก็จะเป็นดอกจัน 777 แล้วก็ดอกจัน 968 แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับผม สิ่งที่จะได้รับก็คือว่า 1 คือรับฟรีประกันโควิดนะครับ คือเราสมัครเน็ตไปแล้วนะครับ แล้วก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 951 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ คุณจะได้รับฟรีประกันโควิดนะครับผม แล้วก็อันที่ 2 คือ AIS Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะครับผม อันนี้เป็นเน็ต 10 เมกนะครับ เขาจะต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบบิลนะครับผม ก็คือ 6 เดือนนะครับ เดือนละ 200 บาทนะครับ แล้วก็มาเน็ต 4 เมกนะครับผม เน็ต 4 เมกเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะได้รับก็คือว่าประกันโควิด แล้วก็ AIS Wi-Fi ฟรีนะครับ ไม่จำกัดนะครับ เบอร์ที่สมัครประกันโควิดก็เหมือนกันนะครับ ส่วนเบอร์ที่สมัครเน็ต 4 เมกของ AIS ก็คือว่า ดอกจัน 777 ดอกจัน 967 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ ตัวนี้ก็ต่ออายุอัตโนมัติ 6 เดือนเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆจะผูกโทรฟรีทุกเครือข่ายไปด้วยนะครับ ก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ ของ AIS นี่จะอยู่ที่ 59 บาทนะครับ อันนี้จะต่ออายุอัตโนมัติ 3 เดือนนะครับ ก็คือว่าสมัครเน็ตไปก่อนนะครับ แล้วก็มากดสมัครโทรฟรีที่หลังนะครับผม เบอร์ที่จะใช้สมัครได้ก็คือว่าต้องเป็นเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่แล้วก็ลงทะเบียนไม่เกิน 7 วันนะครับ แล้วก็เบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับผม สมัครได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ใช้ได้ทุกซิมนะครับ ยกเว้นซิม True Fly นะครับ จะใช้ไม่ได้นะครับของ AIS นะครับ มาดูของ dtac กันบ้างนะครับผม dtac เนี่ยเน็ต 10 เมกนะครับผมจะใช้รหัสที่สมัครก็คือดอกจัน104ดอกจัน446สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผม สิ่งที่จะได้ก็คือว่าได้เน็ต 10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่อง 6 เดือนนะครับหรือว่า 6 รอบบิลนะครับส่วนเน็ต 4 เมกเนี่ยก็คือกดดอกจัน104ดอกจัน445สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผม สิ่งที่จะได้รับก็คือเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 4 เมกเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้งานได้ 6 เดือนหรือว่า 6 รอบบิลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมัครเน็ตเสร็จเนี่ยอยากได้โทรฟรีด้วยนะครับก็กดดอกจัน104ดอกจัน90สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับอันนี้จะใช้ได้ 3 เดือนหรือว่า 3 รอบบิลเหมือนกันนะครับผม ซิมที่ใช้ได้ก็คือว่าเป็นซิมใหม่นะครับใช้งานได้ไม่เกิน 7 วันนะครับผมของ dtac เนี่ยก็จะสมัครได้ถึง วันที่ 31 สิงหาคมเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูของ TrueMove กันบ้างนะครับของ TrueMove เนี่ยก็จะสมัครได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมเหมือนกันนะครับ มาดูเน็ต 10 เมกนะครับก็กดดอกจัน900ดอกจัน9860สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม อันนี้สิ่งที่ได้ก็คือว่าได้เน็ต 10 เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับต่ออายุอัตโนมัติ 6 เดือนหรือว่า 6 รอบบิลนะครับแล้วก็ True Wi-Fi ฟรีไม่อั้นนะครับผมส่วนเน็ต 4 เมกเนี่ยก็กดดอกจัน900ดอกจัน9859สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับต่ออายุอัตโนมัติ 6 เดือนนะครับ ได้เน็ต 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับแล้วก็ True Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผมส่วน ถ้าเกิดใครสมัครเน็ตไปแล้วนะครับอยากได้โทรฟรีนะครับก็กดดอกจัน900ดอกจัน4953สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผม อันนี้นะครับก็โทรได้ 15 นาทีทุกเครือข่ายนะครับผมของ TrueMove เนี่ยจะโทรได้ 15 นาทีพอถึง 15 นาทีแล้วเขาก็จะตัดนะครับจะมีตังในระบบหรือไม่มีเขาก็จะตัดนะครับผมซิมที่สมัครเน็ตอันนี้ได้ก็คือว่าต้องเป็นซิมใหม่นะครับผมสมัครใหม่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ไม่เกิน 7 วันนะครับแล้วก็ซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับผมแล้วก็สมัครได้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ทุกค่ายที่ผมบอกมาเนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดเราจะเอามาสมัครเน็ต 10 เมกกับเน็ต 4 เมกเนี่ยต้องเป็นซิมเติมเงินนะครับไม่ใช่ซิมรายเดือนนะครับก็คือไม่ใช่เป็นระบบรายเดือนของศูนย์นะครับเป็นซิมเติมเงินแล้วก็สมัครเป็นรายเดือนนะครับก็ ราคาไม่แพงนะครับ 10 เมกก็แค่ 200 แล้วก็ 4 เมก 150 เนี่ยผมถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะตอนนี้ที่ผมทำงานดาวน์โหลดอัปโหลด วิดีโอลง YouTube เนี่ยก็ใช้เน็ต 10 เมกอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่ารอนานมากนะครับ ก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งก็ทำได้นะครับ ผมก็ใช้เน็ต 10 เมกเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดือนหนึ่งก็ใช้อยู่ประมาณ100กว่าจิกนะครับผมก็โอเคนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปสมัครดูได้นะครับ โปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ถ้าเกิดถึงวันที่ 31 แล้วเนี่ย พอเลยเดือนนี้ไปนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ ตัวโปรนี้นะครับ ตัวเลขการสมัครมันก็จะเปลี่ยนไปมั่งนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าพอเปลี่ยนไปเนี่ยเลขสมัครมันจะเป็นเลขอะไรนะครับ บางช่วงมันก็จะแพงขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยตัว เน็ต 4 เมกเนี่ยมันจะอยู่ที่ 250 แล้วก็เน็ต 10 เมกเนี่ยมันจะอยู่ 350 บาทนะครับ แต่ช่วงนี้มันจะลดลงมาเยอะนะครับ ก็รีบๆไปสมัครนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่สิ่งที่จะเน้นย้ำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราจะซื้อซิมมาสมัครเน็ต 4 เมกกับ 10 เมกของค่าย TrueMove เนี่ย ผมแนะนำให้มันเป็นซิมสามัญประจำบ้านจะ ลดปัญหาไปได้นะครับ ผมจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ซิมแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อง่ายนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายไป